สวัสดีทุกคนนะครับ ผมสอนนะครับจาก LilightHS นะครับหรือว่า Lilight Hearthstone นะครับช่อง Hearthstone อินดี้นี่นะครับและวันนี้นะครับเรามี deck ไต่ rank อีก deck หนึ่งมานำเสนอขายนะครับก็ซื้อไม่ซื้อก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเนาะ deck ที่เราเสนอ deck ที่เราจะมานำเสนอขายวันนี้นะครับก็คือตัว Naga Ping Mage นะครับ deck นี้เนี่ยเป็นลูกผสมระหว่าง Naga Mage นะครับที่มีความ spam board ค่อนข้างไวจั่วไวนะครับแต่ข้อเสียคือเรามีมาอ่าเรามีในส่วนของ damage เนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับจะแพ้ในส่วนของพวก control ต่างๆนะครับพวก control warrior control paladin เนี่ยมันเคลียร์เก่งแล้วมันก็ heal เก่งนะทำให้ damage บางทีเราไม่พอนะคันจะพึ่งแต่ตัววางเพลิงอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ทันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ warrior เนี่ยแม่งไม่ได้ตั้งรับอย่างเดียวนะมัน tempo สู้เลยนะครับเนาะค่อนข้างเก่งมากๆกับอีกส่วนหนึ่งนะครับมาจากตัว ping mage นะครับ ping mage เนี่ย damage แรงโอ้โหแล้วก็เก่งมากๆ curve ดีนะครับเพราะว่าได้รับการ buff มาจากตัว patch ที่แล้วนะครับมอเดลไฟไอเนี่ยเหลือไล่เพียงแปดนะครับ Wi-Fi ไล่หนึ่งเก่งมากๆนะครับแล้วก็ ping เรื่อยๆนะครับสุดยอดเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียของ ping mage pure ๆเนี่ยมันจั่วช้าครับมันจั่วช้าบางทีทำให้การ์ดเนี่ยมันขาดมือนะครับฉะนั้นเราก็เลยเอาข้อดีของทั้งสองส่วนเนี่ยเอามารวมกันนะครับใช้นากาเป็น base ช่วยจั่วหาตัว ping mage นะครับมาช่วยทำ damage เนาะทำให้เราเนี่ย deal damage ได้ค่อนข้างไวนะครับสู้กับ Aggro เนี่ยเราก็สู้ดีนะครับเนาะเรามีการ tech ตัวของ Amplify Snow Fury นะครับมาช่วยหยุดยั้งต่อสู้กับตัว Demon Hunter นะครับที่มันต้องใช้หน้าเข้าตีตลอดเวลานะครับเนาะแล้วก็เรามีบอร์ดที่แข็งแกร่งนะครับจากนากานะครับแล้วก็ปิด damage จากตัวตัว Body Fire Eye หรือว่าตัวฮีโร่หรือว่า Hero Power ของเรานะครับหรือว่าการ์ดฮีโร่ตัว Magister Dawngrasp นะครับซึ่งถ้าเราตีเนี่ยทำ Honorable Kill ได้เนี่ย damage เราจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็โดน ping ไม่กี่ทีล้มแน่นอนนะครับค่อนข้างเก่งมากๆเนาะโอเคงั้นอธิบายไปก็เดี๋ยวอาจจะไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกมจริงกันเลย ก็ Troll เบิร์นชาเมนโอเคเราเก็บไปนี้นะเขาน่าจะเข้าช้านะ
ความเป็นไปได้ มีไม่สิ้นสุด
เข้าช้าก็คือต้องนั่งสมาธินานๆนะอันนั้นเข้าฌานอ่าคำถามคือเราเก็บดอนกลาสไว้ไหมดอนกลาสก็คือจะได้เล่นไวนะแต่ว่าไม่ต้องรีบขนาดนั้นเพราะว่าเวทใหญ่เราไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าดอนกลาสจะทำให้เรา ping ได้หนักนะครับอ่า คือ matchup เนี่ยมันเป็น matchup ช้าแล้วก็เดี๋ยวตั้งมันจะมี minion ให้เรา ping ได้เรื่อยๆถูกปะอ่าแต่ว่าเราต้องหาตัวมารำก่อนนะ key คือเราต้องรำก่อนแล้วเดี๋ยวดอนการ์ดตามมาทีหลังนะครับเนาะได้ damage จริงแต่ถ้าถ้าบอร์ดเราแพ้ก็คือแพ้นะครับนี่อยากได้ Wi-Fi นาคนะครับ Wi-Fi ดีนะก็คือไม่เสีย แอล ที อี นะครับอืม
เสร็จแล้ว
อะไรของกูเนี่ยเธอหน้า ping นะครับอันนี้ดีมากนะตัวนี้ช่วยให้เรา ping freeze something ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเรา ping หน้าไปก่อน โอเค นี้หมูนะครับ ก็เราก็ ฆ่ารถจี๊ปไปนะครับ หมูตู้ไป ตัวนี้ดีมากนะ เราพยายาม เดี๋ยวเราจะพยายาม อ่า เขาเรียกว่าอะไร พยายาม control value ตัวนี้นะครับ เสียดายตัวนี้ถ้าจะเป็นนากานะ ไม่น่าเป็นไอ้นี่เลย ถ้าเป็นนากาก็โกงแล้วไอ้บ้า จั่วนะครับ อันนี้ตัวนี้จะได้จำจั่วนะครับ เอ้า โอ้โห โคตรโหด อันนี้จะ ตัวนี้จำจั่วแล้วนะ จำจั่ว เดี๋ยวจำไฟนะครับ จำไฟ จำไฟก็ได้เหมือนกันนะ ได้เหมือนกัน ดีเลย อันนี้จะเป็นถ้ำนะ โอเค ถ้าถ้ำเรารับเจ็บได้นะ นิดนึง โอเค โอ้โห นี่ได้กอก้อนมาอีก อือหือ อ่า เราเล่นอันนี้ใช่ไหม อันนี้ปิงแล้วไฟนะครับ โอ้โห ได้นะ อันนี้ ปิง แล้วไฟไปทีนึงเท่ากับว่าตัวนี้ activate แล้วนะ
เสร็จแล้ว
โอเค ตัวนี้จะ activate แล้ว แล้วเดี๋ยวเรา เราจะปิง ตอนนี้เราปิงสามใช่ไหม เดี๋ยวเธอหน้ามาอีก เราสามารถเล่นใบนี้ได้เลยนะ หรือจะเล่นใบนี้ ใบนี้ activate แต่ว่ามันห้ามัน activate ยากอะดิ
คมกว่าเขี้ยวเยอะ
เพราะมันเริ่มจากนากาก่อนใช่ปะ แล้วเราไม่มีรันจั่วด้วย เรามีจั่วใบนี้ใบหนึ่ง โอเค Spell Coiler เหรอ เอ่อ เราเวท ถูกปะ เราเล่นใบนี้ เราเล่นใบนี้ แล้วเราเล่นเวท อ่ะ ได้อยู่นะ ไปเลยนะ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด refresh เป็นสองถูกปะ ไป
สู้เข้าไปจนกว่าพวกมันจะตาย
โอเค เราเล่นใบสองก่อนนะครับ
พลังของราชินีมากเกินกว่าเจ้าจะเข้าใจ
อ่า อันนี้ดีมาก ไม่ก็ร้ายมากยังไงล่ะ อ่า เราเล่นไฟใบนี้ได้นะครับ เราก็จะ refresh mana กลับมาเป็นสี่ใช่ไหม อ่า แล้วก็ refresh mana กลับมาเป็นสองนะครับ โอเค ได้ของดีมานะครับ ดีมากนะ ดีมากนะ เราปิงใบนี้ฆ่าไปนะครับ ได้นากากลับมา โอเค แล้วก็เอานากา ก๊อปตัวนี้ได้อีกนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเล่นใบนี้นะครับ ปุ๊บ อ่า ผมบอกเลยหน้าแทบเงิบ อันนี้ปิงสี่ damage นะ มันๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราจำไปสองใบแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราทางหน้าเราเล่นใบนี้น่าเล่นใบนี้ว่ะ ให้มันจำจั่ว แต่ว่าอันนี้ก็ดีแล้ว จำเลือดไฟนี่อีกใบหนึ่งนะครับ ก็จะได้ ตัวนี้จะได้อีกหนึ่งใบนะ เป็นปิงทีละห้านะครับ เขาต้องเคลียร์บอร์ดก่อนตอนนี้ หน้าแทบเงิบนะครับ เราไม่เล่น เราไม่เล่นเต็มบอร์ดนะ เพราะว่าถ้าเต็มบอร์ดอ่ะ เราอาจจะโดนหน้าเงือบได้นะครับ โดน freeze อ่ะเดี๋ยวโดน freeze turn หน้าอะไรเงี้ยเราพยายามเซตไม่ให้มันเต็มบอร์ดเพราะว่าเต็มบอร์ดเราจะเล่นยากนะครับ เดี๋ยวเล่นนี้อีกหนึ่งใบเราก็ได้ของแล้ว โอเคสวย turn หน้าเราขึ้นอันนี้ได้นะขึ้นอันนี้เป็นจั่ว โอ้โห เชียกัดยับยับ อ่ะไม่เป็นไรโอ้ยอย่างนี้เรา run อะไรต่อไปเรา run อะไร run นากานะ โอ้ไม่มีนากาเล่นด้วยแม่ยังเหงา อ่ะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรตัวนี้ อ่าเราเอาไฟยิงไปก่อนโอ้โหไอสัตว์เอ้ย จ่ายห้ายิงไฟได้ทำเงิบ อ่ะก็ต้องเล่นอ่ะก็ต้องเล่นอ่ะ ไม่งั้นมันไม่ปลดล็อกนะฮะ
มองข้าสิ
อันนี้ขาดใบหนึ่งใช่ไหม อันนี้ activate แล้วนี่ activate เราจะได้ไฟไฟเราจะได้ไฟไฟไฟใช่ไหม แต่เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นจำจ้าอันนี้ฟีดก็ไม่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 สะทกสะท้านมาก โอเค
แสงสว่าง
อ่าเดี๋ยวเราปิงปิงไล่นะครับปิงไล่ เอ่อย้ายเขาโอ้โหแม่งโคตรเก่งเลยว่ะ โอเคเขาจะเคลียร์ใบนี้ไม่มีปัญหานะเดี๋ยวเราเคลียร์ตัวนี้ก่อนนะครับ เอาตัวนี้ต่อตัวนี้เพราะเราปิงแรงนะครับโอ้โห อันนี้ได้นะเนี่ย อันนี้ได้นะเนี่ยอันนี้จะปิงเท่าไหร่ปิง เอ่อพี่อยากจะชะล้างเศษสวะก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยตามไปปิงนะ เพราะว่าโหดมากวันนี้
ได้เวลาชะล้างเศษตัว
โอเค อ่าแล้วก็เราเล่นใบนี้นะครับใบนี้เคลียร์ใบนี้ได้ถูกไหม ใบนี้เคลียร์ใบนี้แล้วเราได้ปิงทีหนึ่ง นี่คือ strong มากนะ ยิงทีละสี่อ่ะ โดนเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้โดนห้าเธอหน้าก็ปักปักปักสิบ damage เกือบล้มนะเนี่ย
สินชารีสะกดยังไง ใครรู้บ้าง
ไม่มีไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเนติว่ะ จั่วฟรีเหรอจั่วฟรีจั่วฟรีเราพยายามรักษา
ไงกะลาสี
โอ้โหจั่วอีก แต่จ่ายสามจั่วสามก็ได้บอร์ดก็โอเคไม่แย่เดี๋ยวเราเอานี้ปาดทีเดียว
น้ำแข็งคงจะเคี่ยวเยอะ
แตกหมด โอเคเราได้บอร์ดคืนถูกไหม อันนี้เราได้ยื้ออันนี้อีกสอง turn นะ ถ้าอันนี้ปาดห้าเลยนะ อ่าพี่ชอบ พี่ชอบอันนี้กับอันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นห้า mana ถูกไหมจะเป็นห้า mana หกเจ็ดได้นะฮะ เนาะเนาะเนาะเป็นอย่างนี้ดีกว่านะฮะ ห้า อ่าห้าหกเจ็ดปิงถูกไหม อันเนี้ยที่ผมว่าเราเลือก skin นี้เพราะว่าตัวนี้มันจะยิงไวมากเดี๋ยวลองดู
ข้าจัดการเอง เดี๋ยว
โอ้โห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 บอกเลย
สู้ไปไหน เจ้าหนอนโสโครก
บอกเลยว่าหน้าแทบเงิบ turn หน้า ping เฉยๆก็ชนะแล้วอะคือมันต้องชนะพี่ turn เนี้ย
ถึงเวลาแล้วที่ข้าจะทุ่มเทด้วยชีวิต
ไปทุ่มเทด้วยชีวิตต้องฮิวต้องฮิวหกก่อนฮิวหก ฮิวหกอือ เมื่อกี้มันรวมเท่าไหร่ มันไล่เท่าไหร่วะ สองสามยูก็เหมือนเดิมอ่ะก็เหมือนเดิมก็แตกเหมือนเดิม ไล่แปดเต็มเหรอ อ่าอันนี้เรายิงเท่าไหร่เรายิงห้านะ เรายิงห้าเราสามารถผ่านได้ไหม ผ่านไม่ได้นะ ห้าหกเจ็ดแปดถูกปะ ห้าหกเจ็ดแปดงั้นลองเทสก่อน
พอแล้ว
เอากินข้าวดีกว่าอะไรวะเนี่ย กินข้าวดีกว่าปิงแรงเกิน อือหื
พบกับแครอสเฮลสตริง
อ โอเค Control Warrior นะครับ กำแน่นๆ
ความเป็นไปได้
กำกำหมัดแน่นๆนะครับ
มีไม่สิ้นสุด
จับไป อันนี้เราเก็บได้นะครับสำหรับเจอเจอ matchup Warrior นะครับเพราะมันช้า Warrior มันช้านะครับ กำกำกำไฟลูกโหมแน่นๆเลยครับ Wi-Fi นะครับ กำแน่นๆ ping เน้นๆนะครับ เปิดไปก่อน Wi-Fi นะครับเปิด Wi-Fi ไปก่อนไม่เปลืองเน็ตนะครับ ping อย่างเดียว ping ยับยับ ping ให้หน้าเงือบ อันนี้สร้าง value นะหาการ์ดจั่วหาการ์ดสร้าง value นะฮะ ดีฟนะอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นมึนๆนะครับ จัดไปจัดไป วิสเทียสอันนี้ไว้ run ได้นะครับเอาไว้ run วงการนะอ่ะเดี๋ยวเราเล่นใบนี้แล้วก็จั่วหาอ๋อเรา ping ได้อีกทีหนึ่งนะ เรา ping แล้ว run ใบนี้ได้นะ อ่าพี่ชอบ ping อ่าเพราะว่าเดี๋ยวใบนี้เอาไว้เก็บไว้ run เพราะเราต้องเล่นหลาย wave เขาไม่เคลียร์ง่ายเราแบบเราใส่ไปพร้อมกันเลยนะครับ เพราะว่าใบนี้มันลงไป turn แรกๆแม่งไม่ได้อะไรไม่มีอะไรนะครับโง่
ศิลชารีสะกดยังไง ใครรู้บ้าง
สั้นๆคือโง่ครับ โอเคไหมโอเค มันกล้ำดีมากนะ
ศิลชารีสะกดยังไง
อ่าเราอยากได้จั่วดีมาก โอเค ตอนนี้น่าจะตีหน้าเรานะครับโอเคดาบเทดเหรอโอเค ไม่มีปัญหาถ้าเทรดมีปัญหา โอ้จั่วคือดีนะตอนนี้เราเอ่อพยายามเราเล่นเนี่ยเราพยายาม balance ระหว่างเวทกับนากานะครับ ซึ่งตอนนี้นากาเราเยอะมากแต่เราไม่มีเวทเราจะถนอมเวทไว้ก่อนนะครับเราจะจั่วแบบจั่วแบบดิจิตอลไปก่อนนะครับจั่วแบบ จั่วแบบธรรมดาไปก่อนเอ้ยจั่วแบบนากาไปก่อน โอเคได้เวทมาเพิ่มตาหน้า run splash ได้นะฮะ run splash ได้ turn นี้เราจะเล่น อืม เล่นอันนี้ไปก่อนอืมเดี๋ยวนะ อาจจะต้อง ping ว่ะอาจจะต้องเล่นใบนี้ โอเคอ่าซินาชาลีนะอะไรที่เป็น value เราเล่นหมดนะครับเล่นอะไรที่ value เราเล่นไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาอันนี้ อ่าค่อยๆตอดไปนะครับเพราะว่า อ่าสำคัญคือใบนี้นะครับไม่ไม่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เล่นเล่นแล้วเล่น value เล่น value เติมขึ้นมานะครับ อือหือ อ่าโอเคปาดไปก่อนหนึ่งเซตนะโอเคงั้นเราก็ ไปก่อนหนึ่งเซตนะ
สู้เข้าไปจนกว่าพวกมันจะตาย
โอเค เริ่มจากนากาก่อนนะครับ value เท่านั้นนะครับ value นะ นากา อ่าเวทมนต์ นากา
พลังของราชินี มากเกินกว่าเจ้าจะเข้าใจ
อ่า เวทมนต์เหรอเวทมนต์ อ่าเราก็เล่นนากา
เสือชาลีสะกดยังไง ใครรู้บ้าง
อ่า โอเคแล้วก็เราก็เล่นเวทมนต์ อืมแล้วเราก็เล่นนากา
เลือดนัก
แล้วเราก็เล่นเวทมนต์ อ่าแล้วเราก็เล่นนากาไม่ได้แล้วถูกไหมใจเย็นแผลพุ่งเราต้องเล่นใบนี้ปิงเข้าไปนะครับ อ่าเล่นใบนี้ได้นะเราจะปิงอีกหนึ่งเซตนะครับให้เขาเคลียร์ยากนิดนึง อ่าขอขออีกเซตหนึ่งขออีกเซตหนึ่งเบาๆนะขออีกเซตหนึ่งเบาๆ ทำให้เขาแบบขยับไม่ได้นะครับขยับไม่ได้นิดนึงเราเหลือปิงอีกสองใช่ไหม อ่าเราต้องรันจั่วนะโอเคเคาะ โอเคเขาไม่มีเคลียร์นะเราต่อจากตรงนี้ได้อ๋อเคลียร์โอเคมีเหรอวะ เก่งจังวะ อ่าเรา Wi-Fi ได้อีกหนึ่งเซตนะครับ Wi-Fi หนึ่งเซตนะ โอ้ยลืมลืมเล่นใบนี้ก่อนอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าเราเล่นทีหลังได้ไม่เป็นไร
เลือดนักสู้เดือดพล่าน
อ่าโอเคเราได้อีกสามนะ เออเราสามารถดีดกีตาร์ไปได้เลยนะ เพราะว่าถ้าไม่ดีดเนี่ย ถ้าไม่ดีดเนี่ยอาจจะแตกไวอาจจะโดน
ความลับรอให้เราค้นพบอยู่
อะไรวะเนี่ย สู่แนวหน้าสองใบเหรอ คืออะไรอ่ะ อ๋อไอ้นี่แน่เลยกินสองที ชิบหายแล้ว โอ้โหเนลลี่ เฮียแล้วเนลลี่ โอเคโอเคโอเค อ่าเราเล่นอันนี้ได้นะ โอ้โหแม่งโดนโดนหกตัวนี่คือไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ <laughs> โดนไอ้เช่นนี่หกตัวนี่ไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ ชิบหายแล้วท่านผู้ชม อันนี้เรายิงเท่าไหร่ยิงห้ายิงสามเองเหรอ ยิงสามน้อยมากนะ
เลือกแล้ว
ต้องสกัดกั้นใบนี้ให้ได้นะครับมี Rune Orb อ่ามี Rune Orb ดีมากนะ Rune Orb เดี๋ยวเราเช็คใบนี้ไปก่อนว่าเป็นอะไรนะครับ เผื่อได้เฮกเฮิร์กอะไรก็จะได้แบบไอ้นี่ได้ อ่า ไพโล ไพโลจะตายก่อนไหมเนี่ย หรือจะจั่วเพิ่ม เธอหน้าเราปาดสิบถูกป่ะเราจะล้มไหมอ่ะ เราจะล้มไหมจากตัวสลัดหกตัว
ต้องคิดให้ดี
ไม่น่านะ แล้วสิบสิบแต่ว่าสิบเราก็ไม่ถึงอยู่ดีป่ะ โอเค โอเคต้องเล่นอันนี้นะ
ข้าจัดการเอง เดี๋ยว สู้หมดไม่ไหว โอ้
หกตัวมันๆว่ะ
เป็นมือข้าแล้ว
ถามว่าล้มไหมมีสิทธิ์
ไปเอาดินปืนมาเพิ่มอีก จงเชื่อในแนวทางของโจรสลัดจงเชื่อในแนวทางของโจรสลัด
อือหือ
ทำการซะเจ้าปลาซิว
อือหือ
นี่ของข้า นั่นของเจ้า
โคตรเต็มข้อ บอกเลยว่าโคตรจะเต็มข้อ ไม่มีสมัยหรอ มีดิ ต้องมีดิ ไม่มีสมัยจริงดิ มีต้องมีอยู่แล้ว โคตรจะเต็มข้อ อือหือ อ้าวรอดกูรอดเฉย แล้วทำไมไม่รอสมัยจะได้ไอ้นี่เลย โอเค ลำไปกระบี่กระบอง กระบี่กระบอง ลำกระบี่กระบองไป
กระดูกเจ้าจะไปกองรวมกันที่อื่น
โอเค นี่เขาตีไม่ได้นะเขาติด freeze turn นี้นะครับเราจะได้ดันแปด damage นะ แล้วก็แบบตู้มกลายเป็นโก้คัน จั่วไปอีกสามเหรอ ต้องหาเรื่องมาเคลียร์ตัวนี้ก่อน ต้องปั๊มเกราะ แล้วก็มาเริ่มมาเคลียร์ตัวนี้ถูกไหม แล้ว turn หน้าเราจะลำ ลำเวท ลำนากาได้ ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่แย่ ไม่แย่ เมื่อกี้โดน smite นี่แตกเลยนะ
สินชารีสะกดยังไง
อ้าวทำไมมันไล่หนึ่งวะอ๋อ
ใครรู้บ้าง
อ๋อ มันไอจากเบื้องลึกมาจากเบื้องลึก จากเบื้องลึก อือหือ
ข้ารู้ข้ารู้
รับด้วยโล่เหรอ โอเค บวกอีกห้านะ ต้องเคลียร์นะบอร์ดเนี้ย ต้องเคลียร์ก่อนนะ ปัดสิบนี่มันไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะฮะ นาเฟรน โอเค สิบ
ศิลชารีสะกดยังไง
อ่ะ อย่างนี้ล้ม อย่างนี้น่าจะล้ม
ใครรู้บ้าง
ถ้าไม่รับด้วยโล่อีกทีนึงหรือไม่เกราะหนักอ่ะ น่าจะล้ม
ข้ารู้ข้ารู้
โล่เยือกแข็ง โอ้โห โล่เยือกแข็ง บวกไปเท่าไหร่เนี่ย อือหือ สิบห้า อีซัด โอเค ไป
สู้เข้าไปจนกว่าพวกมันจะ
นากา
สะกดยังไง ใครรู้บ้าง
เอ่อ เราไม่มีไอ้นี่แล้วนะ เวทมนต์ นากา เวทมนต์
ข้ารู้ข้ารู้
นากา
เต้นซะ
อือหือ ไม่เป็นไร เดี๋ยว turn หน้าจัดใหม่ จัดใหม่ไฟกระพริบ เหลือสิบนะ เขาต้องเคลียร์บอร์ดนี้เหมือนเดิม เคลียร์บอร์ดนี้เหมือนเดิม แล้วก็ เอ่อ เคลียร์ได้ไหม เคลียร์บอร์ดนี้เหมือนเดิม โอ้โห แม่งได้ อาจจะถ้าไม่เพิ่มเลือดแพ้นะ เรียบร้อย อย่าได้ลืมเสียล่ะ ข้ามีลูกไฟยักษ์ เรียบร้อย สบาย Control Warrior หมูหมู เรียบร้อย บัตศูนย์สอง ตู่มู่ ตู่มู่ มาจิสเตอร์ยังไม่ได้โชว์เลย นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก deck หนึ่งที่สามารถเอาไปลองเล่นได้นะสำหรับ deck นี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ยังไงใครที่สนใจอยากเล่น deck นี้นะครับ ก็ deck code นะครับ ก็อยู่ใน description ด้านล่างนะครับ ก็พี่ทำให้ทั้งตัวโค้ดปกตินะครับ แล้วก็ตัวลิงก์โค้ดสำหรับมือถือนะครับ สามารถกดตามลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับคลิปอะไรแบบนี้นะ อยากให้ทำเรื่อยๆนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพจ LilightHS ไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook เลยนะครับ คอนเทนต์ที่มีก็จะแตกต่างกันนะครับ ก็ รวมถึงตัวผู้สนับสนุนนะครับ ทั้งสองช่องทางนะครับ ทั้งตัว Supporter ทาง Facebook นะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกของทาง YouTube ด้วยนะ ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ทำตัวคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับ อยากเลี้ยงน้ำผึ้งมะนาวพี่สอนนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ ยินดีมากๆครับ ก็ถ้ามีผู้สนับสนุนเยอะเนี่ยนะครับ คลิปก็จะสามารถออกมาได้ถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะนะครับ โอเค งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ก็รักทุกคนมากๆเลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ